สวัสดีค่ะ โอจากบริษัทเอกดำรงค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าน้ำมันหล่อเย็น ADR ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ น้ำมันหล่อเย็นนะคะ ช่วยในการหล่อลื่นรักษาใบเลื่อยของเครื่องจักร เครื่องเจาะ เครื่องเลื่อย และเครื่องกลึง ป้องกันใบเลื่อย และดอกสว่านร้อนเพื่อไม่ให้เกิดการแตกหักง่ายนะคะ โดยทางเรามีจำหน่ายทั้งสองรุ่นนะคะ แบบแกลลอน ห้า ลิตร และแบบถัง สิบหก ลิตรค่ะ จุดเด่นของน้ำมันหล่อเย็นนะคะ เป็นสูตรพรีเมียมผสมน้ำได้มากกว่า ยี่สิบ เท่า คุณภาพสูง ระบายความร้อนได้ดี ลดแรงเสียดทานได้ดีนะคะ ทนต่อเชื้อราแบคทีเรีย และลดการบูดเน่าค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลค่ะ หรือสอบถามได้ที่ข้อมูลด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ น้ำมัน ADR ถังนี้ที่ช่างส่วนใหญ่มั่นใจ โอกล้ารับประกันค่ะ